สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ Bible Before Breakfast อีกวันหนึ่งกับกรุณาอาชาเจริญนะคะคำทิพย์ประจำวันนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้เราเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ และสิ่งที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราในเช้าวันนี้ เราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพระวจนะของพระเจ้าวันนี้นะคะอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดกรุณาจะอ่านในเวอร์ชันของ ที เอ็น ซี วี นะคะ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ทูลอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตพระองค์ทรงเริ่มสำแดงความยิ่งใหญ่และฤทธิอำนาจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์แล้วเพราะมีพระเจ้าใดเล่าทั่วฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่ได้กระทำการยิ่งใหญ่เกรียงไกรเสมอเหมือนพระองค์ขอโปรดให้ข้าพระองค์ได้ไปเห็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดนคือเทือกเขาอันงดงามนั้นกับเทือกเขาเลบานอนแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระพิโรธข้าพเจ้าเพราะพวกท่านและไม่ทรงฟังข้าพเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาว่าพอแล้วเลิกพูดเรื่องนี้เสียทีจงขึ้นไปบนยอดเขาปิสกาและมองไปให้ทั่วทุกทิศจงมองดูแผ่นดินนั้นให้เต็มตาของเจ้าเพราะเจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้ามากเลยนะคะสำหรับโมเสสถ้าเกิดว่าในเช้าวันนี้พระเจ้าตรัสกับพี่น้องในเรื่องของแบบเดียวกับโมเสสว่าวาระของการเป็นผู้นำกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วเราคงจะตกใจนะตัวกรุณาเองก็คงจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะโมเสสนั้นรับใช้พระเจ้าแล้วก็เป็นผู้นำอิสราเอลออกมาจากอียิปต์อยู่กับเขาสี่สิบปีนะเป็นผู้นำที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าและมาบัดนี้พระเจ้าได้บอกโมเสสว่าบทบาทการเป็นผู้นำของเขาได้สิ้นสุดลงแล้วนะบางคนฟังแล้วอาจจะตกใจว่าโอ้พระเจ้ากำลังจะให้ฉันหยุดการทำหน้าที่หรือบางคนอาจจะดีใจว่าโอ้โหขอบคุณพระเจ้าฉันรู้สึกโล่งโล่งใจแล้วแต่สำหรับโมเสสนั้นโมเสสนั้นอยากที่จะเข้าในแผ่นดินคานาอันเหมือนกับพวกเราแน่นอนนะคะเรานำอิสราเอลมาก็เพื่อการนี้ที่จะได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งน้ำผึ้งน้ำนมที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ แต่เพราะเหตุใดที่โมเสสไม่ได้เข้าในแผ่นดินพันธสัญญา ที่เราอ่านไปนั้นเราก็จะเห็นว่า เรารู้ว่าใน แต่ละช่วง สี่สิบ ปีเนี่ย โมเสสได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พระเจ้าโกรธ แน่นอนในความเป็นมนุษย์นะคะเราอาจจะมีข้อแก้ตัวค่ะว่าข้าพระองค์ ก็เป็นเพียงมนุษย์แล้วก็ทำสิ่งผิดพลาดได้เสมอ โมเสสได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธ และด้วยความที่พระเจ้าทรงโกรธมากนั้นพระเจ้าก็ไม่อนุญาตให้โมเสสได้เข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญา พี่น้องทำให้เราเห็นพระวจนะของพระเจ้าที่เตือนสติเรา ไม่ว่าเราเองนั้นจะเป็นผู้นำผู้รับใช้พระเจ้าหรือพระเจ้าได้เตือนพี่น้องในเรื่องใดในตลอดปีที่ผ่านมาในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอให้เราไวต่อการ ทรงตรัสของพระเจ้าและอย่าให้เราได้กระทำบาปจนกระทั่งพระเจ้านั้น ไม่ ให้เราได้สิ่งที่เราควรที่จะได้ พี่น้องจำได้ไหมคะว่าโมเสสได้ทำอะไรลงไปลองเขียนแบ่งปันมานะคะว่าความบาปใดที่พี่น้องนึกถึงหรือถ้านึกถึงเรื่องของโมเสสไม่ได้นึกถึงนึกถึงเรื่องของตัวเราเองค่ะว่า มีสิ่งใดไหมที่เรา ปิดซ่อนอยู่มีสิ่งใดไหมที่เราทำบาปกับพระเจ้า เราอยู่ในยุคพระคุณในยุคนี้เราสามารถที่จะสารภาพบาปขอพระเจ้าทรงเมตตาให้อภัยบาปเราได้ในทันทีเลยอย่าให้เราเก็บซ่อนความบาปเอาไว้ ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะให้พวกเราทุกๆคนสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปจนถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับพวกเราทุกๆคนอย่าให้เราได้พลาดสิ่งดีใดๆเลยในชีวิตของเรานะคะ หนุนใจพี่น้องค่ะพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเรียกใช้นั้นเป็นเกียรติอย่างยิ่งในงานรับใช้ ขอให้เรานั้น ที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่ออย่าให้มีความบาปใดเกิดขึ้นโดยที่เราเองนั้นไม่ระมัดระวังหรือไม่ได้สารภาพกับพระองค์ พระเจ้านั้นเข้มงวดกับผู้รับใช้ของพระองค์และกับพวกเราทุกๆคน ขอฝากวันนี้พระวจนะของพระเจ้าไว้เตือนสติพวกเราทุกคนนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาเราขอฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ ที่เราเองนั้นจะรับใช้พระเจ้าที่เราเองนั้นจะดำเนินชีวิต ด้วยความระมัดระวัง ที่เราเองนั้นจะไม่ทำบาปจนกระทั่งพระองค์ทรงพระพิโรธ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา และถ้าเกิดว่าเราปิดซ่อนสิ่งใดไว้ขอพระเจ้าทรงเปิดเผยให้รู้เพื่อที่เราเองนั้นจะกลับใจใหม่ เราขอบคุณพระองค์เราขอฝากชีวิตของเราวันนี้ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะกับ Bible Before Breakfast อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะสวัสดีค่ะ